ว่าให้สองตัวอยู่บ้านมึงอะ
มึงจะทำไม
มึงเอารองเท้ามาตบหน้ากูดิ
ตัวอย่างที่สองวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่มาแล้วนะครับหลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปตัวอย่างแรกไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวอย่างที่สองกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวจะวิเคราะห์นะครับแบบสดๆเลยความยาวของตัวอย่างก็มีอยู่ประมาณสักสองนาทีครึ่งนะครับใครที่อยากไปดูเต็มๆนะก็ไปดูก่อนได้นะครับแล้วค่อยมาดูฟังผมวิเคราะห์อีกทีนึงนะครับซึ่งนี่จะเป็นการวิเคราะห์นะครับไม่ใช่การเล่านะครับใครอยากดูเต็มเรื่องไปดูวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับว่าเข้าไปแล้วมันอาจจะเจอกับอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลย ปึ้ง
มึงเคยคิดว่าวันหนึ่งกูจะมาอยู่ที่นี่ไหมวะ
มึงเคยคิดว่าวันหนึ่งมึงจะมาอยู่ที่นี่หรือเปล่าวะคือฉากนี้พระเอกเขาโกนหัวแล้วนะครับสภาพเนี่ยผิวเนื้ออะไรนะดำเมี่ยมนะครับเหมือนกับว่าอยู่ที่นี่มาน่าจะสักหลายอาทิตย์แล้วหรือเปล่านะครับเริ่มที่จะปรับตัวให้เข้ากับที่นี่แล้วนะครับยังไม่บอกนะว่าคุยกับใครอ่ะ ฉากนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนตอนเช้านะทุกคนดูนะเนี่ยฉากนี้นะครับจะเป็นเหมือนตอนเช้าเหมือนกับว่านักโทษเนี่ยถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนนอนอันนี้เขาเรียกว่าเรือนนอนนะเรือนนอนก็จะเป็นลูกกรงซี่ๆแบบนี้เลยนะอันนี้ผู้ควบคุมเนี่ยก็ไล่เปิดประตูทีละห้องแต่เท่าที่ผมเคยฟังพวกที่เขาเล่าเนี่ยเขาบอกว่าจะเปิดประตูนะครับทีเดียวพร้อมกันแล้วก็จะนักโทษก็จะกรูหน้าออกมานะครับเต็มเลยแต่อันเนี้ยนะครับเหมือนกับว่าผู้คุมเนี่ยค่อยๆไล่เปิดประตูเปิดประตูทีละห้องนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เนี่ยเขาบอกว่ามาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเข้าแถวเข้าแถวนะ อ่าพอออกมาจากเรือนนอนปุ๊บ ก็ต้องไปกินข้าวตัดมาที่ฉากกินข้าวเลยแล้วดูข้าวนะทุกคนดูนะ โอ้โห คือผมฟังพวกที่เขาเข้าไปอยู่จริงๆแล้วออกมาเล่าเนี่ยคือข้าวนี่ข้าวแดงข้าวแบบว่ามีเม็ดกรวดเม็ดทรายอะไรพวกนี้นะครับแต่พอดูในหนังเนี่ยก็เป็นถาดหลุมนะครับนะครับดูดิข้าวแม่งโคตรแย่เลยอ่ะ เนี่ย ข้าวแย่มาก <laughs> เออแล้วดูแกงนะครับแกงอะไรก็ไม่รู้นะ มีแต่ผักนะทุกคนมันติดหม้อเอ้ยมันติดกระบวยติดอะไรหมดเลยอ่ะนะครับดูความแย่ของมันนะไม่น่ากินเลยส่วนแกงเนี่ยมันมีแต่ผักด้วยนะครับดูดิเขาตักออกมาเนี่ยไม่มีเนื้อเลยนะมีแต่ผักเหมือนหัวไชเท้านะครับอันนึงแล้วก็มีน้ำนะครับพอให้ซดโล่งคอคล่องคอซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะโล่งคอหรือว่าคล่องคอจริงหรือเปล่านะแล้วก็หลุมสองอันที่ว่างๆอยู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้ใส่อะไรเพิ่มหรือเปล่าหรือว่ามีแค่นี้นะครับฉากมันตัดไปก่อน ฉากต่อมาครับจะเป็นโรงอาบน้ำนะครับซึ่งนะครับเท่าที่ผมดูตรงนี้เนี่ยจะมีพวกนักโทษเต็มไปหมดเลยจริงๆเนี่ยถ้าเป็นของจริงผมว่าน่าจะเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเรือนจำหนึ่งเนี่ยมันจะจุคนได้หลักพันคนนะครับแต่ดูอันนี้เนี่ยดูดูบางตาไปหน่อยนะครับแล้วเท่าที่ผมฟังมาเนี่ยกางเกงอะไรพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่นักโทษเขาจะไม่ใส่กันเขาจะถอดกันหมดเลยแล้วก็อาบแบบนั้นเลยนะครับเห็นกระปงกระโปกดากเดือกหมดนะครับอาบแต่ละทีนึกว่าอยู่ในสวนพริกไทยกันนะแต่ว่าอันนี้ก็เข้าใจได้นะเพราะว่ามันคือภาพยนตร์นะครับมันคือหนังนะจะให้แบบสมจริงเป๊ะเป๊ะอะไรเนี่ยก็อันนั้นก็เกินไปนะเดี๋ยวจะติดเลทติดอะไรได้อ่าแต่ละคนก็ถอดเสื้อนะครับมีรอยสักนะครับขันหนึ่งใบสบู่หนึ่งก้อนอะไรอย่างเงี้ย ฉากต่อมา อ่าฉากต่อมาก็จะเป็นเหมือนการนับยอดนะครับอ่าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะพอนับปุ๊บเนี่ยก็ก็จะหันหันหน้าไปทางเหมือนทางทางซ้ายมือตัวเองหนึ่ง สอง สามอันนี้จะเป็นการนับยอดนะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามถ้าเทียบกับในหนังกับของจริงเนี่ยเขาบอกว่านอนเกยกันนอนก่ายกันแต่ดูพอในคุกอันนี้เนี่ยสองห้าสี่สี่คือมันดูโล่งๆนะครับมันดูโล่งๆมันดูแบบว่ามันดูมีมีพื้นที่เยอะอ่ะมันดูไม่ไม่นอนเกยกันไม่อะไรกันนะแล้วก็จะมีพัดลมหนึ่งตัวนะเป่าเพื่อระบายอากาศเพื่อระบายพอให้มันไม่ร้อนจนเกินไปซึ่งการนับยอดเนี่ยเขาก็จะนับตอนขึ้นเรือนนอนแต่ว่าไอ้ฉากเนี้ยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกลางคืนหรือว่าขึ้นไปบนเรือนนอนแล้วมันมืดเพราะปกติแล้วอ่ะเขาเล่าว่าจะต้องขึ้นเรือนนอนตอนสี่โมงเย็นซึ่งสี่โมงเย็นเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมืดขนาดนี้ส่วนมุมกล้องเนี่ยเนี่ยเขาพยายามจะถ่ายนะครับให้เห็นจากทางด้านนอกเพื่อให้ดูว่าข้างในเนี่ยบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะคับแคบดูอึดอัดโดนกักขังอะไรเงี้ยซึ่งก็โดนกักขังจริงๆแหละแต่ว่ามันก็ดูแบบลึกลับยิ่งขึ้นนะอะไรประมาณนี้นะฉากต่อไปเลยครับ อันนี้พระเอกนะ พระเอกสังง่องแล้ว นี่เพ้อแล้ว แม่งสิ้นหวนแล้วครับพระเอกตอนนี้ก็เริ่มสิ้นหวนนะสิ้นหวนคือสิ้นหวังแล้วนะคืออันเนี้ยน่าจะเป็นฉากนี้นะครับในตอนที่หนึ่งก็มีนะเขาเรียกว่าโดนขังเดี่ยวนะครับแต่ผมคาดว่าน่าจะโดนขังซอยนะขังซอยเนี่ยก็จะมีเป็นคุกแคบๆแบบนี้แหละเป็นคุกของนักโทษที่ทำความผิดซึ่งถ้าพระเอกโดนจับมาขังแบบนี้เนี่ยแปลว่าเขาน่าจะทำอะไรผิดมาหรือมีเรื่องชกต่อยสลิงแตกทนไม่ไหวนะครับไปมีเรื่องกับนักโทษเดียวกันหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องต้องรอดูมูลเหตุฐานความผิดนะในในหนังอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆคือโดนขังเดี่ยว
คุกเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ใช่ดวงจันทร์ที่กูจะใฝ่ฝันขึ้นมาเหยียบ
คุกในเฮียไม่ใช่ดวงจันทร์ที่จะใฝ่ฝันจะได้ไปเหยียบอ๋อฉากนี้มันต่อเนื่องมาจากฉากที่พระเอกถามว่ามึงคิดบ้างหรือเปล่าวะมึงจะได้เข้ามาอยู่ในนี้คนนี้เนี่ยคือฝรั่งนะคลิปที่แล้วเนี่ยผมเข้าใจผิดนะคิดว่าคนนี้นะครับคือคนที่เข้ามากับพระเอกเออคนก็เม้นด่าผมเต็มเลยไอ้แม่งคนละคนแล้วผมก็เสือกไปเถียงเขาอีกและหน้าแม่งก็เสือกเหมือนกันอีกอ่ะสุดท้ายเลยก็คือคนนี้ก็คือฝรั่งนั่นแหละนะครับคุกนะไอ้เฮียมันไม่ใช่ที่ที่กูฝันว่าจะได้เข้ามาเหยียบมันไม่ใช่ดวงจันทร์นี่ นี่เหลาแปงอุ้ยเหลาเหล็กเหลาเหล็กนี่นี่คนดูเหลาเหล็กเหลาเหล็ก ดูการจับแบบละเมียดละไมครับแม่งเหลาแหลมเฟี้ยวเตรียมตัวออกรบอ่ะฉากต่อไปก็จะเป็นฉากตรงนี้นะครับซึ่งนี่แหละที่ผมเข้าใจผิดนะคือหน้าแม่งเหมือนกันเกิน
อยู่ในนี้ไม่ต้องสงสัยอะไรมากเดี๋ยวจะ
อ้าตบอีกแล้วอยู่ในนี้ไม่ต้องสงสัยอะไรมาก
สลบไปโดยไม่รู้ตัว
อะไรนะ
เดี๋ยวจะนอนสลบไปโดยไม่รู้ตัว
อยู่ในนี้ไม่ต้องสงสัยอะไรมากเดี๋ยวจะนอนสลบไปโดยไม่รู้ตัว
เดี๋ยวจะนอนสลบไปโดยไม่รู้ตัว
ผู้คุมก็โหดเกินจาน นี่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  อ๋อนี่นี่นี่ผมผมรู้แล้วคนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เผือกนะครับไม่ใช่พระเอกนะคนนี้คือหรั่งนะฝรั่งนะคนนี้คือฝรั่งฝรั่งมีผ้าโพกหัว นี่ฝรั่งดื้อจัดเหรอโดนเคาะกระบาลไปทีนึง
ผมได้ยินมาว่าแม่งมีเหลือเข้ามาใหม่ว่ะใครที่ที่ยิงจอบผมได้ยินมาว่าแม่งมีเหลือเข้ามาใหม่ว่ะ
ผมได้ยินมาว่าแม่งมีเหยื่อเข้ามาใหม่ว่ะใช่ไหม
ผมได้ยินมาว่าแม่งมีเหลือเข้ามาใหม่ว่ะ
ผมได้ยินมาว่าแม่งมีเหยื่อเข้ามาใหม่ว่ะ
ใครที่ยิงจ่อหัวแถวดาวคะนอง
ไอ้ที่ยิงจ่อหัวแถวดาวคะนองอะไรนะ
ว่าแม่งมีเหลือเข้ามาใหม่ว่ะใครที่ยิงจ่อหัวแถวดาวคะนอง
ไอ้ที่ยิงจ่อหัวที่ดาวคะนองแบบดาวคะนอง
เข้ามาใหม่ว่ะใครที่ยิงจ่อหัวแถวดาวคะนอง
แต่เมื่อกี้เขาพูดว่ามีเหยื่อเข้ามาใหม่นะครับมีเหยื่อเข้ามาใหม่ก็มีสองคนคือพระเอกกับอ่าเนี่ยสองคนเนี้ยที่เขาบอกว่าเป็นเหยื่อแปลว่าพระเอกเข้ามาเนี่ยคือเผือกเนี่ยสาเหตุที่อาจจะโดนบิดแดนให้ไปอยู่บ้านคลองเตยพระเอกอาจจะโดนใช้ให้เป็นเหยื่อก็ได้ก็เป็นไปได้นะแล้วก็โดนพวกเป้อารักษ์เนี่ยมาสาบนะครับก็ก็อาจจะเป็นไปได้
เบียร์ กูให้สองตัวอยู่บ้านมึง
เบียร์กูให้สองตัวอยู่บ้านมึงดีกว่า
เบียร์ กูให้สองตัวอยู่บ้านมึง
เบียร์กูให้สองตัวอยู่บ้านมึงดีกว่าเมื่อกี้ผู้คุมนะครับเขาพูดกับเป้อารักษ์คือเบียร์ใช่ปะเบียร์กูให้สองตัวอยู่บ้านมึงดีกว่าก็คือผู้คุมเนี่ยตั้งใจที่จะให้นะครับสองคนนี้ไปอยู่ในบ้านนะครับของเป้อารักษ์คือคือของเบียร์นั่นแหละ
จัดไปครับนาย เดี๋ยวผมไล่เบาให้แบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยครับนาย
จัดไปครับนายเดี๋ยวผมไล่ให้เบาให้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไปเลยครับนายคือผมว่าอารมณ์ประมาณว่าขู่เด็กใหม่นะเบียร์เนี่ยนะก็จะเป็นเหมือนพ่อบ้านนะครับที่ขู่เด็กใหม่ถ้าพวกเด็กใหม่เข้ามาแล้วเบาเนี่ยผมจะซาเวียและทำให้พวกมันซีเลงเซงยี่เลยซึ่งฉากก่อนหน้านี้นะครับนี่เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้นะครับเบียร์หรือว่าเป้อารักษ์เนี่ยเขาเป็นพ่อบ้านใช่ปะแล้วก็จะมีคนนวดเนี่ยคนนวดคนนวดคือคนนี้นะเขาเรียกว่าเด็กนวดเด็กนวดก็จะมานวดให้นะครับทำหน้าที่บางทีก็เต็มใจนะบางทีก็อาจจะโดนใช้มานะเด็กนวดคนนี้คือนรสิงห์นะ ในหนังเรื่องที่เล่นกับนักคอมไบแมนนะนรก็จะมีดารานักแสดงนำนะครับอยู่ประมาณสักสี่ห้าคนนะที่เป็นตัวหลักๆส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวประกอบที่มีรอยสัก เนี่ยมาถึงก็มองหน้าเลยเห็นปะคือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเดินแรงอะเข้ามาไม่รู้ที่ต่ำที่สูงอะไรเงี้ยเข้ามาแล้วไม่รู้กฎกติกามารยาทเนี่ยเข้ามาแล้วแซมแลมอะไม่กลัวใครอีโก้พอบ้านพูดอะไรสั่งอะไรก็ตีเบ้าตีมึนทำเป็นไม่ได้ยินอะไรเงี้ย อ่ะฉากต่อไปก็นี่เป็นในเรือนนอนแล้วมึงมาโผล่อะไรตรงนี้วะเนี่ยใครวะ
ที่กูเรียกมึงไปนวด พี่เขาเรียกมึงไปนวด
อ๋อ สาเหตุที่โดนกระทืบอย่าบอกว่านี่คือสาเหตุที่โดนกระทืบ
พี่เขาเรียกมึงไปนวด
นี่พี่เขาเรียกให้มึงไปนวดแปลว่าพ่อบ้านเรียกเด็กใหม่นะครับให้ไปนวดนี่เหมือนกับคนนี้พ่อบ้านคลองเตยนะคือเป้นั่นแหละเป้เรียกให้ไปนวดพี่เขาเรียกมึงไปนวดโหแม่งโดนลากมาคืนคือเรียกไปนวดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการใช้อะครับเป็นการกดขี่นั่นแหละเป็นการอะไรบางอย่างให้เห็นว่าเออกูมีสิทธิ์สั่ง
กูมีทางเลือกให้มึง
อยู่ดีๆก็ไหว้นะครับคือ มันแปลกนะอยู่ดีก็ไหว้แค่ใช้ให้ไปนวดแต่ทำไมถึงไหว้แต่มันก็น่าคิดเพราะว่าคนนี้เนี่ยคือในเรื่องเนี่ยเขาชื่อว่าฟลุกฟลุกเนี่ยหน้าอ่อนเข้าไปข้างในเนี่ยอาจจะเป็นที่หมายปองของพ่อบ้านก็ได้ไม่แน่ไม่แน่พ่อบ้านเนี่ยอยากจะโซโบโฮหรือเปล่าน่าจะใจให้นวดแล้วก็น่าจะให้ทำอะไรบางอย่างนะครับที่เป็นการกดขี่นะครับทางทางรูทเวลหรือเปล่า
กูมีทางเลือกให้มึง ว่ามึงจะเอาเหล็ก หรือมึงจะเอาเอ็น
อ่า <laughs> ชัดเจนเลยกูว่าแล้วกูมีทางเลือกให้มึงนะครับสองอย่างคือหนึ่งมึงจะเอาเหล็กสองมึงจะเอาเอ็นแปลว่าพ่อบ้านเป้คลองเตยเนี่ยเอ้ยพ่อเออพ่อบ้านเป้คลองเตยพ่อบ้านเป้อารักษ์เขาใช้ให้หน้าอ่อนคนนี้เนี่ยอมเอ็นนะครับอมเอ็นก็คือน้องชายนั่นแหละ
ว่ามึงจะเอาเหล็ก หรือมึงจะเอาเอ็น
เออเพราะว่าใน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 เนี้ยเนี่ยเพราะว่าในคุกเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเท่าที่ผมฟังมานะมันจะมีเรื่องพวกนี้คนที่หน้าอ่อนคนที่แบบว่าติดคุกอยู่ข้างในนานๆเนี่ยจะมองผู้ชายว่าสวยพอฟลุกเนี่ยเด็กใหม่เข้าไปเนี่ยก็น่าจะโดนพ่อบ้านกดขี่ข่มเหงแบบนี้แหละนะแล้วคนนี้เขาก็ไม่อยากทำพอไม่อยากทำปุ๊บให้สองให้สองทางเลือกเลยหนึ่งมึงจะเอาเหล็กหรือมึงจะเอาเอ็นแค่นั้นเอง อ่ะแล้วฉากมันก็ตัดไปเลยนะพอฉากตัดมาปุ๊บขอดูตรงนี้ก่อน
มึงจะเอาเอ็น
พวกมึงทำแบบนี้
นี่ ไอคนห้อยพระเนี่ยเป็นเด็กของพ่อบ้านเบียร์นะพ่อบ้านคลองเตยนะเดินมาถึงเตะถาดพระเอกเลย
พวกมึงทำแบบนี้ใส่กูทำไมวะ
มึงจะทำไม
เฮ้ย พวกมึงทำแบบนี้ใส่กูทำไมวะมึงจะทำไมแปลว่าโดนหาเรื่องนะเพือกเนี่ยเข้าไปแล้วแบบเดินแรงอ่ะเขาเรียกว่าเดินแรงแกงหกนะครับโดนลดฟอร์มโดนเช็คอ่ะโดนกดขี่โดนแบบว่าทำไงก็ได้ให้มึงแบบไม่อีโก้ยอมซีโรลาบอยู่ภายใต้บ้านคลองเตยอะไรเงี้ยนี่มึงจะทำไมอันนี้ก็ท้าชกแล้ว
ไอ้หนูเนี่ยแม่งมีของไปเอามันมาอยู่บ้านบ้านเราเถอะ
มันจะไม่ง่ายไปหน่อยนะฝรั่งถ้าจบแบบนี้มึงเอารองเท้ามาตบหน้ากูดีกว่า
เออนี่อ่ะตบแห้งจัดจัดให้เลย
หน้ากูดีกว่า
นี่อ่ะนี่อ่ะจัดให้เลยไอ้ทีดิทีทีดิ
รองเท้ามาหน้ากูดีกว่า
นี่อ่ะแต่ไอ้แต่คนโดนตบนี่พระเอกนี่ว่ะ <laughs> แล้วคนตบคือจ่ายนะทำไมจ่ายตบพระเอกอ่ะ เนี่ยไม่จ่ายตบพระเอกอะแต่คนโดนขู่นี่คือฝรั่งแปลว่าตอนนั้นนะบ้านคลองเตยกำลังคับบ้านอยู่ฝั่งธนเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นรองอะเป็นรองคนน้อยอาจจะคนน้อยหรืออาจจะอะไรก็ตามนะเห็นปะแล้วพ่อบ้านคลองเตยเนี่ยคือใหญ่กว่า แล้วจ๋ายเนี่ยก็เลยแบบเอารองเท้าตบหน้าพระเอกเพราะอาจจะกำลังช่วยพระเอกอยู่ก็ได้นะครับไม่ให้โดนกระทืบซ้ำเหยไปหนักมากกว่านี้เออก็เป็นไปได้นะอันนี้ผมผมเดานะอ่ะเดี๋ยวมาดูฉากตรงนี้ก่อนมันข้ามไปนะฉากตรงนี้นะพระเอกนะพระเอกถือถาดข้าวมานะครับนี่โดนเตะกิ้งเลยแปลว่ากินข้าวอาจจะเสร็จแล้วเพราะว่าไม่มีข้าวกระเด็นเลยแล้วกำลังจะเดินเอาถาดไปเก็บอ่ะคนนี้ก็ชื่อว่าบอยคนห้อยพระเนี่ยในเรื่องก็ชื่อว่าบอยบอยเนี่ยก็มาหาเรื่องพระเอกหลังจากที่พระเอกโดนกระทืบในโรงอาบน้ำมาแล้วพระเอกต้องไปอยู่บ้านคลองเตยใช่ไหมคือเหมือนคนแบบไม่ยอมคนน่ะเหมือนคนแบบว่าไม่กลัวใครอะไรเงี้ย
ไอ้หนูเนี่ยแม่งมีของไปเอามันมาอยู่บ้านเราเถอะ
มันจะไม่ง่ายไปหน่อยไอ้ฝรั่ง
มันจะไม่ง่ายไปหน่อยเหรอฝรั่ง
ถ้าจบแบบนี้มึงเอารองเท้ามาตบหน้ากูดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวดูฉากต่อไปเลยครับ นี่พระเอกสลิงแตกแล้วไปกูไปเลยเส้น
คนอย่างพวกแม่งอะ
ลูกคือว่ะลูกคือว่ะ
ยิ่งเรายอมไปมันยิ่งไม่หยุดหรอก
ยิ่งเรายอมไปมันก็ไม่หยุดหรอกฉากเนี้ยเด็กใหม่สองคนคุยกันนะก็คือเผือกนะครับกับฟลุกคุยกันอารมณ์ประมาณว่าโดนกดขี่ทั้งคู่นะครับพระเอกเนี่ยก็โดนลดฟอร์มนะครับส่วนฟลุกเนี่ยก็โดนแบบว่ารังแกทั้งด้านรูทเวลแต่เขาก็ยังไม่ยอมนะเขาก็ยังไม่ยอม นี่ฟลุกนะครับฟลุกเหมือนจะโดนรังแกเหมือนจะโดนแบบว่าโดนกดโดนจับโดนกระทืบนะครับโดนซ้ำเหยมาเยอะมากแต่เขาก็ไม่ยอมครับเขาเลยเนี่ยถุยน้ำลายใส่นะครับแล้วมันก็ตัดไปเลย นี่ด่าด้วย นี่พระเอกสะง่องแล้วเริ่มคิดได้แล้ว คือแปลว่าทั้งคู่เนี่ยเผชิญชะตากรรมคนละรูปแบบเลยนะพระเอกเนี่ยโดนกระทืบนะครับส่วนฟลุกเนี่ยก็โดนกดขี่ทางทางทเวลเพราะว่าเป็นหน้าอ่อนผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะ
มึงรู้ใช่ไหมมึงต้องทำอะไร
อ่ามึงรู้ใช่ไหมว่ามึงต้องทำอะไรอันนี้เป็นฉากในโรงอาบน้ำซึ่งพระเอกโดนซาเวียหาเรื่องแต่ไอแต่ไอการจับหัวแบบเนี้ยผมคิดได้สองแบบนะหนึ่งนะครับอาจจะใช้ให้ไปทำอะไรบางอย่างสองอาจจะโดนใช้เหมือนกับฟลุกเลยเหมือนกับไอ้หน้าอ่อนฟลุกเลยเนี่ยพอฟลุกก็ก็เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนี่คือฟลุกเลยแต่ไม่รู้ว่าพระเอกเนี่ยยอมหรือเปล่าก็อาจจะไม่ยอมอีกแหละ นี่มีเรื่องกันนะอันนี้รู้สึกจะเป็นพระเอกนะครับ พระเอกมีเรื่องกับฝรั่งเว้ยพระเอกมีเรื่องกับฝรั่ง เนี่ยฉากเนี้ยผมว่าจ่ายโดนรอบทำไมมันทำหน้าอย่างนั้นวะ เนี่ย
นี่ถึงกับรถโต ไปใช้วิธีเหี้ยแบบนี้
เหมือนกับว่าพ่อบ้านคลองเตยนะเป้อารักษ์เนี่ย ใช้ให้พระเอกมาทำอะไรหรือเปล่าลอบแทงจ่ายหรือเปล่าจ่ายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้มึงอ่ะใช้วิธีเหี้ยแบบนี้เลยเหรอลดตัว
ถึงกับลดตัวลงไปใช้วิธีเหี้ยแบบ
อ่าลดตัวไปใช้วิธีเหี้ยแบบนี้เลยเหรอ
ชั้นต่ำชิบหาย
ชั้นต่ำชิบหายนะครับคือพ่อบ้านเบียร์พ่อบ้านคลองเตยเนี่ยใช้สารพัดวิธีเล่ห์เหลี่ยมนะครับเพื่อที่จะเอาชนะฝั่งตรงข้ามนะครับกดฝั่งธนเอาไว้จนแบบว่าจ่ายฝั่งธนเนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วเฮ้ยมันใช้วิธีแบบนี้มันไม่มันไม่เฟี้ยวมันไม่เฟี้ยวอะมันไม่เฟี้ยวอะแล้วพวกฝั่งธนเนี่ยก็เลยแบบว่าสลิงแตกกันแล้วเริ่มแบบว่าไม่ยอมแล้ว
จะเอาเอาไงวะพยอดนักสืบ
อ่าแล้วมึงจะไงว่าพยอดนักสืบแปลว่าจ่ายเนี่ยก็อาจจะรู้อะไรเยอะมากแต่ว่าก็ไม่ได้พูดไม่ได้ออกตัวเต็มทำเต็มที่ก็ได้แค่เตือนฝั่งทั้งสองฝั่งว่าอย่าไปรังแกเด็กใหม่มันเยอะพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับพ่อบ้านเป้เนี่ยก็มองว่าอือหือมึงมึงเนี่ยแม่งชักจะแบบชักจะเริ่มแบบซึมจุ๊บนะซึมจุ๊บคือแบบรู้ทุกอย่างแต่ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย นี่เหลาเหลาเหล็กเหลาเหล็กอันนี้ไขควงนะ ไขควงนี่เตรียมเหล็กแล้วมึง โดนแน่โดนแน่
คนที่แม่งจะตายแม่งจะคิดถึงแม่
ผมเคยได้ยินว่าคนที่แม่งจะตาย มักจะคิดถึงแม่เนี่ยฉากนี้พระเอกก็โดนกระทืบโดนซ้ำเหย่จนแบบสะง่องอ่ะอันนี้ตรงโรงอาบน้ำนะแล้วมาดูฉากนี้ครับ
คิดถึงแม่กูวะกูรับหน้ามึงเอง
มึงคิดถึงแม่ปะวะ
ถึงแม่กูวะ
มึงคิดถึงแม่ปะวะแปลว่าพระเอกนะครับหรือเผือกเนี่ย อาจจะรู้จักกับฝรั่งมาก่อนตอนอยู่ข้างนอกมึงคิดถึงแม่ปะวะ นะครับ
ถ้าวันนี้มึงจะโทรหา กูรับหน้ามึงเอง
ถ้าวันนี้มึงจะโทรหากูรับหน้าให้มึงเองนี่ฝรั่งก็เลยเอาเหล็กมาขู่นะครับ ฝรั่งเนี่ยเหมือนกับเป็นเหมือนผู้เสียสละนะเท่าที่ผมดูแล้วมันจะมีตัวละครประมาณนี้แหละผู้เสียสละไม่ได้อะไรผมไม่รู้ว่าตอนจบจะเป็นยังไงนะเผลอๆอาจจะตุยเย่ก็ได้แต่ฝรั่งเนี่ยดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นคนดีกล้าได้กล้าเสียกล้าแลกเนี่ยมีผ้าโพกหัวอเมริกานะครับมีไอ้ผ้าพันแขนเป็นเหมือนกัปตันอันนี้คือรู้สึกว่าจะนั่งอยู่ตรงบล็อกนะคุยกันอารมณ์ว่าฝรั่งเนี่ยติดคุกมานานนะครับทั้งคู่ก็เลยคุยกันเรื่องแม่เรื่องคนข้างนอกเรื่องแบบว่าญาติแล้วก็เลยแบบมีการเห็นอกเห็นใจกันผมว่าฝรั่งน่าจะใจถึงพอสมควรนะดูจากฉากแต่ละฉากนี่คือไปท้าชนพ่อบ้านอย่างเงี้ยเอาเหล็กมาเตรียมตัวจะกระซวกนะเนี่ยอย่างเงี้ยก็ท้าสู้เลยคือฉากเนี้ยฝรั่งเนี่ยกำลังจะสู้กับพ่อบ้านคลองเตยคือเป้อารักษ์นะอ่าอันนี้คืออยู่ในบล็อกในบล็อกก็คือเหมือนห้องน้ำนะครับเอาไว้คลี่นั่นแหละที่เป็นห้องน้ำแบบรวมอ่า นี่ ตอนท้ายนี่ก็รบกันแล้วอันนี้คือบ้านฝั่งธน อ่าส่วนเป้อารักษ์เป็นบ้านคลองเตยนะวิ่งเข้าใส่กันแล้ว เอาดิจ่าย จ่ายสู้กับจ่ายสู้กับพี่เป้จ่ายสู้กับคลองเตยจ่ายสู้กับเป้คลองเตย <laughs> จ่ายมั่วไปหมดแล้วกูจ่ายสู้กับเป้ จ่ายสู้กับเป้นะครับ นี่ส่วนฝรั่งเนี่ยนะครับ ทำไมฝรั่งมีเอาผ้าอะไรมาฟาดวะข้างในน่าจะเป็นเหล็กหรือเปล่าข้างในน่าจะเป็นเหล็กนะครับเออแต่ผมว่าน่าจะเป็นเหล็กที่ที่ห่อด้วยผ้านะอ่าอันนี้อันนี้พระเอกนะเผือกสู้กับใครวะเนี่ยดูไม่ออกเลย อ๋อสู้กับไอ้นี่ไง สู้กับบอยสู้กับบอยบอยห้อยพระนะครับที่ไปเตะถาดพระเอกตอนแรกอ่ะเออ <laughs> เออโดนเอาคืนเว้ยนี่ แม่งกูทนมึงมานานแล้วอืมขอซัดหน้าทีนึง
มึงรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ใช่ความผิดมึง
มึงรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ใช่ความผิดมึงอ่านี้น่าจะเป็นตอนที่ญาติมาเยี่ยมแล้วนะครับคนนี้คือจ่ายนะ
วันพรุ่งนี้อาจจะ
นี่ ก้อยมาเยี่ยมนะครับก้อยมาเยี่ยมใคร
จะเป็นกู เป็นมึง
ก้อยมาเยี่ยมเผือกนะแปลว่าก้อยเนี่ยเป็นแฟนนะครับของเผือกนี่แหละนะครับหรือไม่ก็น้องสาวแต่น่าจะเป็นแฟนมากกว่าฉากต่อไปครับ
กูก็แบบเนี้ย
นี่เหลาเหล็กแล้วครับเหลาเหล็ก อ่าแปลว่าพระเอกเนี่ยไม่ยอมอีกต่อไปแล้วนะเผือกนะครับโดนกดขี่ข่มเหงมาแบบโอ้โหสารพัดสารเพถึงวันที่ต้องลุกขึ้นสู้ถึงวันที่ต้องรบถึงวันที่เราต้องสลิงแตกแล้วนะในคุกก็โซโหนิรันโทพอแล้วสภาพคุกกันดารพอแล้วครับยังจะมากดขี่ข่มเหงอีกกูเหลาเหล็กรอเลยมาดิ นี่วัยหนุ่มสองห้าสี่สี่โอเคยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับหรือประมาณสักยี่สิบกว่าวันนะก็จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์แล้วนะครับน่าดูพอสมควรนะเพราะว่านักแสดงก็ขนกันมาคับคั่งเลยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจริงๆผมเองนะครับก็รู้สึกว่าต้องไปรอดูในโรงภาพยนตร์นะเพราะว่ามันเป็นอะไรเป็นหนังไทยที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับยกขยงกันมานะครับพวกนักแสดงเหล่าซีอ่าโฟคิงใครที่เคยดูโฟคิงเนี่ยก็น่าจะรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็รู้ฝีมือการแสดงของพวกเขาเหล่านี้ดีนะครับว่าเล่นได้ดีแค่ไหนนะครับแล้วก็สมบทบาทแค่ไหนเนื้อหาในหนังเนี่ยผมคาดว่าน่าจะดราม่านะครับแล้วก็อาจจะ dark พอสมควรนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่าโหดร้ายอะไรมากหรอกแต่เมื่อคนเนี่ยเขาเรียกว่าโดนกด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 ไปมากๆเนี่ยวันหนึ่งมันก็ต้องมีวันที่แบบระเบิดหรือว่าสลิงแตกขึ้นมาก็ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับใครที่อยากจะดูก็สามารถไปดูได้นะครับสนับสนุนหนังไทยได้โดยการเข้าไปดูที่โรงภาพยนตร์ส่วนความคาดหวังของผมเองเนี่ยเอาจริงผมก็ไม่ได้คาดหวังนะครับอะไรมากมายหรอกไปดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับถ้าเกิดว่ามันได้อะไรมากกว่าอย่างเช่นให้แง่คิดให้อะไรที่มันเตือนใจวัยรุ่นในยุคนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้เดินทางผิดมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับนะผมคิดว่าหนังเองเขาทำขึ้นมาเนี่ยเขาคงไม่ได้ส่งเสริมให้คนเข้าไปอยู่ข้างในหรอกใครที่แบบว่าคิดว่าเฮ้ยทำออกมาแล้วส่งเสริมให้คนเข้าคุกเข้าตารางผมว่าถ้าคิดได้แค่นั้นเนี่ยมันมันก็มันก็เกินไปนะครับ <laughs> คือมันต้องคิดได้บ้างแหละเพราะที่ตรงนั้นแบบนั้นเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ได้สบายเลยนะครับมันไม่ได้สนุกเลยนะครับแค่ดูจากตัวอย่างหนังเนี่ยสิ่งที่ผมวิเคราะห์ให้ดูเนี่ยก็น่าจะคิดได้แล้วนะว่ามันไม่ใช่สถานที่ที่จะต้องเข้าไปอยู่นะครับก็ไปดูหนังเพื่อความสนุกความบันเทิงอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสอะไรมากแล้วกันนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยเพราะผมเองก็ดูตัวอย่างไป พร้อมๆกับคุณผู้ชมเนี่ยแหละ ดูแล้วก็วิเคราะห์ตามประสบการณ์ที่เคยดูหนังมาหลายๆเรื่องนะครับก็ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่อง สาม เอ็ม Movie สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ